คือเก่านะจ๊ะ คลิปนี้คุณยายทิวนิ้วก็ขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าจ้าสวัสดีจ้า อืมแซ่บ คลิปนี้บ่หอมหอมหวานหวาน ตอนไปเล็กน้อยไปเก็บกินนังสิละแล้วก็ปอกนังสิเนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยัง คลิปนี้คุณยายกะขอ ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินนังสิละเนาะย่อนใบจักหน่อยนะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะกินมะม่วงสุก เพิ่นสุกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาเง่า <laughs> คลิปนี้คุณยายดิวนิ้วก็ขอจบซ้ำนี่เนาะจ้ะ ป้ากินบักม่วงย่อนไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บเนาะจ้ะเพื่อนๆลางคนเพิ่นกับพาออกพาออกแล้วก็เอาเขายัด เอาเขายัดกินแซ่บแซ่บเนาะเพื่อนๆสมัยเป็นเด็กสิมาเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าไปส่องใหญ่ๆเพิ่นไปเบิ่งเพิ่น ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินนังสิแล้วเนาะย่อนไว้จักหน่อยเนาะ เฮ็ดคลิปได้ก็ยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะ ยายจะกินแบบสมัยตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> ซื้อ อืม เฮ็ดคลิปได้ก็ยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะ ยายจะกินแบบสมัยตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> อืม หอมหอมหวาน สงสัยหมกม่วงม่วงแก้วม่วงอย่างเนาะนี่ลืมบ่ต้องใส่มีดใส่หยังปอกเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหละ ก็ใส่แบบนี้แหละเนาะดึงเอาเลย นี่จ้ะย้อนไว้เด้อคลิปเนี่ย ตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเพื่อนๆ ย่ำย่ำมันกลางเว้นสมัยเป็นเด็ก อืม หอมหอมหวาน สงสัยหมกม่วงม่วงแก้วม่วงอย่างเนาะนี่ลืมเอาเง่า <laughs> คลิปนี้คุณยายดิวนิ้วก็ขอจบซ้ำนี่เนาะจ้ะ ป้ากินบักม่วงย่อนไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บ อืม หวาน อืมแซ่บ คลิปนี้บ่หอมหอมหวานหวาน ตอนไปเล็กน้อยไปเก็บกินนังสิละแล้วก็ปอกนังสิเนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยัง คลิปนี้คุณยายกะขอ คลิปนี้เป็นคลิปย้อนวัย <laughs> ตอน อืมแซ่บ คลิปนี้บ่บ่ต้องใส่มีดใส่หยังปอกเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหละก็ใส่แบบนี้แหละเนาะดึงเอาเลย นี่จ้ะย้อนวัยเด้อคลิปนี้ <laughs> ซื้อ อืม อืม หอมหอมหวาน สงสัยหมกม่วงม่วงแก้วม่วงหยังเนาะนี่ลืม คลิปนี้เป็นคลิปย้อนวัย <laughs> ตอนเอาเง่า <laughs> คลิปนี้คุณยายทิวนิ้วก็ขอจบซ้ำนี้เนาะจ้ะ ป้ากินบักม่วงย้อนวัยเนาะจ้ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าละจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆเบิ่งคลิปให้กัน เพื่อไปคว้าเงินในอากาศของพี่มากน้ำกันเนาะจ้ะตอนเป็นเด็กน้อยอยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเพื่อนๆเวลาไปเก็บมะม่วงล่มพัดล่นไต่ต้นเนาะจ้ะ ก็จะไปปอกจังซี่แหละเนาะจ้ะเพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยายทิวนิ้วก็ขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าจ้าสวัสดีจ้า เราจะไปปอกจังซี่แล้วก็นั่งกินบ่ต้องใส่มีดเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ บ่ต้องใส่มีดใส่หยังปอกเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหละก็ใส่แบบนี้แหละเนาะดึงเอาเลย นี่จ้ะย้อนวัยเด้อคลิปนี้ หอมหอมหวานหวาน ตอนไปเล็กน้อยไปเก็บกินนั่งสิละแล้วก็ปอกนั่งสิเนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยัง คลิปนี้คุณยายกะของเพื่อน มีโฆษณาเขามีเหรียญวิ่ง ทาน บอนเป็นกำลังใจให้กันกับบ่ฮู้ไผ อืม หอมหอมหวาน สงสัยหมกม่วงม่วงแก้วม่วงหยังเนาะนี่ลืมคอมเมนต์ไว้เพิ่นก็บ่กลับมาดอกเนาะเพื่อนๆมีแต่ส่องน้อยๆเฮานี่แหละจ้ะเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดงานบ้านแล้วก็มานั่งกินหมกม่วงสุกทักทายเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้เพิ่นก็บ่กลับมาดอกเนาะเพื่อนๆมีแต่ส่องน้อยๆเฮานี่แหละจ้ะเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดงานบ้านแล้วก็มานั่งกินหมกม่วงสุกทักทายเพื่อนๆสวัสดีจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะกินหมกม่วงสุก เพิ่นสุกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยังปอกเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหละก็ใส่แบบนี้แหละเนาะดึงเอาเลย นี่จ้ะย้อนวัยเด้อคลิปนี้หน่อยไปจอบอยู่ใต้ห่มหมกม่วง พอมันหล่นตุ๊บลงมาก็แล่นไป แล่นไปไปกินนี่เอาปอกทั้งสี่แหละเนาะ ตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะเพื่อนๆ ย่ำย่ำมันกลางเว้นสมัยเป็นเด็กเพื่อน มีโฆษณาเขามีเหรียญวิ่ง ทาน บอนเป็นกำลังใจให้กันกับบ่ฮู้ไผหอมหอมหวานหวาน ตอนไปเด็กน้อยไปเก็บกินจังซี่ละแล้วก็ปอกจังซี่เนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยัง คลิปนี้คุณยายกะขอ ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินจังซี่ละเนาะย้อนวัยจักหน่อยเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปย้อนวัย <laughs> ตอนขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าละจ้า เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆเบิ่งคลิปให้กัน เพื่อไปคว้าเงินในอากาศของพี่มากน้ำกันเนาะจ้ะเป็นหอมๆหวานๆตอนไปเด็กน้อยไปเก็บกินจังซี่ละแล้วก็ปอกจังซี่เนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่มีดใส่หยัง คลิปนี้คุณยายกะขอซื้อ อืม คลิปนี้เป็นคลิปย้อนวัย <laughs> ตอนนอกจากเพื่อนๆลางคนเพิ่นกับพาออกพาออกแล้วก็เอาเขายัด เอาเขายัดกินแซ่บแซ่บเนาะเพื่อนๆสมัยเป็นเด็ก อืม หอมหอมหวาน สงสัยหมกม่วงม่วงแก้วม่วงอย่างเนาะนี่ลืมขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าละจ้า เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆเบิ่งคลิปให้กัน เพื่อไปคว้าเงินในอากาศของพี่มากน้ำกันเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปได้ก็ยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะ ยายจะกินแบบสมัยตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> ซื้อ อืม เฮ็ดคลิปได้ก็ยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะ ยายจะกินแบบสมัยตอนเป็นเด็กน้อย <laughs> ที่สิมาเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆเพราะว่าไปส่องใหญ่ๆเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นเผาเหย้า <laughs> คลิปนี้คุณยายดิวนิ้วก็ขอจบซ้ำนี้เนาะจ้ะ ป้ากินบักม่วงย่อนไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆแซ่บแซ่บ ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินน้องสิแล้วเนาะย่อนไว้จักหน่อยนักหน่อย นี่จ้ะ เวลาหน้าบักม่วงสุกหน้าบักม่วงสุกไปเก็บบักม่วงอยู่ใต้ต้น เอาเหย้า <laughs> คลิปนี้คุณยายดิวนิ้วก็ขอจบซ้ำนี้เนาะจ้ะ ป้ากินบักม่วงย่อนไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆแซ่บแซ่บ <laughs> ซื้อ อืม อืม หวาน ที่สิมาเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าไปส่องใหญ่ๆเพิ่นไปเบิ่งเพิ่น ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินจั่งซี้แหละเนาะย้อนวัยจักหน่อยคอมเมนต์ไว้เพิ่นก็บ่กลับมาดอกเนาะเพื่อนๆมีแต่ส่องน้อยๆเฮานี่แหละจ้ะเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดงานบ้านแล้วก็มานั่งกินบักม่วงสุกทักทายเพื่อนๆเนาะจ้ะเพื่อนๆลางคนเพิ่นก็ผ่าออกผ่าออกแล้วก็เอาเขายัด เอาเขายัดกินแซ่บแซ่บเนาะเพื่อนๆสมัยเป็นเด็กคือเก่านะจ๊ะ คลิปนี้คุณยายทิวเนื้อก็ขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าจ้าสวัสดีจ้า คอมเมนต์ไว้เพิ่นก็บ่กลับมาดอกเนาะเพื่อนๆมีแต่ส่องน้อยๆเฮานี่แหละจ้ะเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดงานบ้านแล้วก็มานั่งกินบักม่วงสุกทักทายเพื่อนๆ ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินจั่งซี้แหละเนาะย้อนวัยจักหน่อยนะคือเก่านะจ๊ะ คลิปนี้คุณยายทิวเนื้อก็ขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าจ้าสวัสดีจ้า หน่อยไปจอบอยู่ใต้ห่มบักม่วง พอมันหล่นตุ๊บลงมาก็แล่นไป แล่นไปไปกิน